เก๋ฟ้องบัวขาวรับรองบุตร เรียกค่าเลี้ยงดู แฉตีตัวออกห่างไม่สนใจลูก เมื่อวันนี้ครับที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง นางสาวอัญวีพรชัยวิบูลย์หรือเก๋ภรรยาของนายสมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาวครับนักมวยชื่อดังระดับโลกของไทย พร้อมทนายความครับนำหลักฐานยื่นฟ้องนายสมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาวนั้นให้รับรองบุตร เด็กหญิงพิมยาดาบัญชาเมฆหรือน้องมีตังหรือน้องข้าวหอมอายุห้าปีครับให้เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย พร้อมทั้งเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรหลังจากนายสมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาวพยายามตีตัวออกห่างไม่สนใจครอบครัว โดยนางสาวอัญญวีนะครับเปิดเผยว่าเมื่อประมาณต้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตนเองและนายสมบัติได้คบหากันและอยู่กินกันฉันสามีภรรยาจนกระทั่งประมาณต้นปีห้าแปดได้ตั้งครรภ์ได้สองเดือนจึงแจ้งให้นายสมบัติทราบว่าตั้งครรภ์แต่เจ้าตัวไม่ได้แสดงการปฏิเสธซึ่งตลอดระยะเวลาที่อยู่กินกันมาตนเองทำหน้าที่ของภรรยาที่ดีและซื่อสัตย์ต่อนายสมบัติมาโดยตลอดต่อมาเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดตนเองนั้นได้คลอดบุตรน้องมีตังออกมาซึ่งในใบสูติบัตรก็ได้ระบุชื่อนายสมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาวเป็นบิดาของน้องมีตังซึ่งทางนายสมบัติก็รับทราบและไม่ได้ทักท้วงแต่อย่างใดและยินยอมให้ใช้นามสกุลบัญชาเมฆซึ่งเป็นนามสกุลของบัวขาวก่อนที่บัวขาวจะพาตนเองและลูกย้ายเข้ามาอยู่บ้านเดียวกันตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบันแต่ด้วยความที่นายสมบัติมีอาชีพเป็นนักมวยมีชื่อเสียงดังระดับโลกต้องเดินทางไปชกมวยทั้งในและต่างประเทศบ่อยครั้งจึงไม่ค่อยได้เจอหน้ากันอีกทั้งนายสมบัติมีพฤติกรรมตีตัวออกห่างนานๆครั้งจะมาหาตนเองและลูกจนระยะหลังมานี้หายหน้าหายตาไปไม่ติดต่อกับตนเองอีกเลยเสมือนตนเองและลูกถูกทอดทิ้งซึ่งที่ผ่านมาตนเองก็เคยขอค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรจากนายสมบัติหลายครั้งแต่กลับเพิกเฉยจึงทำให้ตนเองต้องออกไปหางานทำเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวและเลี้ยงดูลูกเพียงลำพังนับตั้งแต่คลอดลูกทั้งที่นายสมบัติเป็นข้าราชการทหารยศร้อยตรีมีเงินเดือนประจำมีอาชีพเป็นหลักแหล่งและสามารถมีรายได้จากหลายทางแต่กลับไม่ทำหน้าที่ของผู้นำครอบครัวที่ดีด้วยเหตุนี้นางสาวอัญวีจึงขอความอนุเคราะห์จากศาลมีคำสั่งให้นายสมบัติจดทะเบียนรับรองน้องมีตังเป็นบุตรโดยให้ตนเองนั้นเป็นผู้มีอำนาจปกครองน้องมีตังแต่เพียงผู้เดียวเพราะที่ผ่านมานายสมบัติไม่เคยเลี้ยงดูบุตรมาก่อนและขอให้มีคำสั่งชำระค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรด้วยทางนี้ทางทนายความนั้นก็ยังได้ระบุว่าการที่มายื่นฟ้องในวันนี้ไม่มีเจตนาที่จะให้นายสมบัติเสื่อมเสียชื่อเสียง โดยส่วนตัวกลับมองว่าเป็นเรื่องที่ดี ที่ประชาชนทั่วโลกจะได้รับรู้ว่าบัวขาวมีทายาทสืบสกุล อีกทั้งตนเองยังเข้าใจความรู้สึกถึงความรู้สึกของน้องมีตัง ที่อยากจะให้ทุกคนรับทราบว่าตนเองก็มีพ่อเป็นนักมวยชื่อดังระดับโลก อย่างไรก็ตาม ตนเองก็หวังว่าทั้งสองครอบครัวจะกลับมาดำเนินชีวิตดีดังเดิม สำหรับคดีนี้ศาลนัดไกล่เกลี่ยในเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ เก้า สิงหาคมนี้ อ่ะ ยังไงเรื่องนี้ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายด้วยแล้วกันครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ